เอามาทำอะไรแถวนี้โรส
ก็เบื่อลุงโคตรเบื่อเลยครูให้ไปศึกษาภูมิปัญญาโบราณอะไรก็ไม่รู้ล้าสมัยจะตาย
เบื่ออะไรของเองวะ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูว่าที่เองว่ามันน่าเบื่อล้าสมัยนี้มันเป็นยังไง
ได้เลยลุงถ้ามันเป็นอย่างที่ลุงบอกอ่ะลุงต้องเลี้ยงข้าวฉันนะ โอเคไหม
ได้
โอเคไป
ผมชื่อ นายเนจิตมณี บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามทับสองหมู่ที่สองตำบลตรังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเป็นหมอภูมิปัญญาชาวบ้านในด้านสมุนไพรทำงานทำเป็นหมออยู่ประมาณก็ ยี่สิบกว่าปีได้พศ ยี่สิบผมก็ไปเรียนเภสัชที่สงขลา เติมอีกอีกเพราะ เรากลัวกฎหมายกลัวนายจะจับเอาว่าปรุงเป็นปรุงยาผิดกฎหมายผมก็ได้ไปเรียนที่สงขลาเรียนอายุรเวชสมาคมอายุรเวชสงขลาก็ไปเรียนอยู่ ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกฎหมายต้องเรียนกฎหมายด้วยนะของผมขึ้นไปสอบที่กระทรวงกฎหมายสิบสี่ข้อนะผมสอบได้หมดเราดูเรื่องนะรู้ใจความของกฎหมายแล้วนะ ก็เขาก็ให้ใบประกอบโรคศิลป์มาแล้วก็ก็ถ่ายรูปดูรูปยาวมา มีวุฒิครู ผมก็ได้สอบวุฒิครูผ่านไปสอบวุฒิครูที่ โค้งจันทร์เกษมชั้นสามแล้วก็สอบใบประกอบโรคศิลป์ไปสอบที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มาเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียน สมุนไพรเรียนภูมิปัญญาปัญญาชาวบ้านหรือว่าเราเรียนเภสัชนี้มันเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนใครเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยตามศีลธรรมโดยไม่รับสินจ้างรางวัลเขามามีเงินก็ได้ไม่มีเงินก็ได้ความภูมิใจนี้ล้นเหลือเพราะเราสร้างอาชีพได้ใน ครอบครัวของเรา
Cik Mi, maka siwa, umur lapan lapan lima. Buat, buat, buat sekat ni, buat sekat, sekat lah. Nak jalan tak agak lah. Ya, ya, itu baik baik buluh dulu lah, buluh dulu, baik buluh tu, isi, isi, isi. Hak lepas ni kita apa, tu baik pala, pala ni lah ni. Pala ni, buat pala buluh, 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 buluh ni. Ah, dua ni lah, ha, kena, kena penting lah, buluh dengan dengan ni. Baik dia, oh, suruh dulu lah. Oh, suruh, suruh tu. Buluh, nak, nak kerak itu, nak tak itu.
Boleh makan. Pas sutai pak mata kita boleh boleh makan dah lah tu. Pakai sutai buat kadang-kadang sampai empat belas sutai dua puluh sutai dah. Ngajar. Itu dah ya kena dia nak belajar lagi. Tengok boleh baru saya pun dengan pandai. Kata tu, saya makan eh kau kau ni sampai dua puluh sutai dah saham. Pas boleh makan dah tu. Capu-capu dengan tua tu. Betul lah sampai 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 budak. Oh, budak dia boleh atas sah lah. Boleh makan tak tak apa itu lah dengan semua makan. Hingga nak nak beli barang lah tak boleh. Anak jaga. Dia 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 yang mari dah. Aku tak ada apa dia nak buat dia beli dia empat ratus empat ratus saya baik tak buat. Dia tak kalau kalau orang lah. Dia orang pun tu. Kita mari lah. Pasal dia nak lagi. Ada nak pun nak ada mari belajar pada juga setengah setengah dua.
เห็นไหม แม้เวลานานแค่ไหนภูมิปัญญาก็ไม่เคยล้าสมัย และยิ่งทวี ความสำคัญมากยิ่งขึ้น ภูมิปัญญาจึงมีคุณค่าไม่เพียงต่อชุมชนและท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังเอื้อประโยชน์มหาศาลในการวางแผนพัฒนาประเทศ ด้วยความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ไปกลับ
ไปกลับบ้านกัน
ข้าไม่ได้เรียกเองข้าเรียกควายต่างหาก
อ้าวนี่ลุงหาว่าหนูเป็นควายเหรอ